สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ชายไปดูรถที่จังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นรถตู้ Mitsubishi L สามร้อย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะพอดีพี่วุฒิเขาจะไปซื้อมาทำเป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่นะครับทำเป็นร้านกาแฟบนรถตู้เนาะก็ไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนพี่ที่ผมจะพาไปซื้อรถเนี่ยชื่อวุฒิเหมือนกันผมก็ชื่อวุฒิพี่เขาก็ชื่อวุฒินะครับก็เอาเป็นว่าวุฒิใหญ่กับวุฒิเล็กแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับทุกคนตอนนี้ก็รอช่างอยู่ครับเดี๋ยวพาช่างไปดูด้วยว่ารถมันอาการหนักหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรไปเรียบร้อยแบตสำรองก็เตรียมไปแล้วครับก็วันนี้น่าจะเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับทุกคนเรามีช่างใหญ่ไปด้วยสองคนนะ ก็ไปรถช่างครับ ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มีช่างแล้วก็มีอุปกรณ์ครับ ก็วันนี้เตรียมพร้อมเลยครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ารถจะสตาร์ทติดไหม นี่พี่วุฒิคนจะไปซื้อรถ วุฒิกับวุฒิครับวุฒิใหญ่กับวุฒิเล็กตอนนี้เรามาถึงแล้วครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะรถสวยเลยครับถือว่าสวยมากครับทุกคนสภาพโดยรวมภายนอกโหอันนี้คือใบภาษีภาษีขาดไปตอนหกสี่ครับเดี๋ยวไปดูภายในกัน นี่ครับทุกคน ภายในประมาณนี้ มาดูพื้น พื้นถือว่าใช้ได้เลยไม่เป็นสนิมครับทุกคน ถือว่าพี่เขาหารถได้สวยมากเดี๋ยวลองเช็คเครื่องดูครับ เราพาช่างมาด้วยสองคน เดี๋ยวให้ช่างเช็คเครื่องให้ แบตเตอรี่ไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานกันก่อนครับ ลุ้นว่าให้รถสตาร์ทติดนะถ้าทุกคนสังเกตอะไรเห็นป้ายทะเบียนนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าสามนะอันนี้คือป้ายเดิมเขา ผมอยากจะบอกว่าพี่วุฒิเขาเพิ่งจะถูกหวยเมื่อกี้นะครับแต่ว่าถูกไม่เยอะครับถูกสิบบาทเขาบอกว่าถ้ารถคันนี้อยากมาอยู่ด้วยขอให้ถูกหวยนะถูกจริงๆครับแต่ว่าถูกไม่เยอะสิบบาท แม่ถ้าถูกสามตัวตรงนี่ไม่อยากจะนึกเลยครับน่าจะได้รถคันนี้ฟรีๆนะ
เลยยาวๆ แบนเลยไหม เอาไว้จะเบิ่งในไร อีเลยพอเราจากมอง
ข้างหลังยังเตรียมไปเลย
โอเคครับทุกคนได้บทสรุปว่าลากรถกลับครับ ลองสตาร์ทดูแล้วไม่ติดนะ เหมือนจะติดแต่ยังไม่ติดครับ ถือว่าคุ้มครับทุกคน ได้รถสภาพนี้ในราคาหลักหมื่นนะ เอาไปเก็บงานอีกนิดหน่อย น่าจะขับได้ละ ระหว่างรอเจ้าของรถเข้ามาก็เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟกินกันก่อนครับ บรรยากาศดี เครื่องบดสามตัว เอาเอ็นเย็นนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเข้ามัดก่อน คันข้างหลังก็สวยนะ เดี๋ยวพาไปดู คันข้างหน้าว่าสวยแล้ว คันข้างหลังสวยกว่า นี่ คันข้างหลังแบบคลาสสิกมาก อย่างจ้าบเลยคันนี้ ตอนนี้ช่างมัดใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่ว่าคันนี้ผมลืมสังเกตนะ มีสองประตูครับ ประตูข้างสองบาน นี่ เป็นไงครับ สวย พี่เขาบอกจะไปทำเป็นคาเฟ่เคลื่อนที่ และได้แหลกมาแล้วด้วยครับ คันนี้ผมว่าไม่ต้องทำสีใหม่นะ สีเดิมก็สวยอยู่แล้วครับ ไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อย น่าจะใช้ได้ เพราะว่าตัวรถไม่ค่อยมีสนิมนะ มีสนิมอยู่จุดเดียว น่า น่าจะมีหลายจุดแต่ว่ามันไม่หนักมากครับ เนี่ย ตรงนี้ อันนี้ก็ไปเก็บสนิมนิดหน่อย ยางเขาน่าจะเสื่อมครับ น้ำก็เลยเข้าได้ ไปเปลี่ยนยางใหม่ ไปครับทุกคนกลับบ้านกัน ตอนนี้ช่างอยู่ข้างหลังแล้วครับ มาดูสีหน้าคนได้รถใหม่อะ
รถเก่า
<laughs> เก่า
รถเก่า
เก่าเขาแต่ไม่เฮ้าเด้ ขับกลับกันเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่รีบ รีบไม่ได้ <laughs> ตอนนี้มาถึงบ้านของช่างแล้วครับ มาถึงแบบท่ามกลางสายฝนแล้วนะ โอ้ ยิ่งมาดูแบบนี้สภาพรถยิ่งสวยครับ ยิ่งชอบเลย นี่เอามาจัดทรงอีกนิดหน่อยน่าจะดูดีครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นให้ช่างซ่อมให้สตาร์ทติดก่อนเนาะ มันไม่ได้ขับนานเนาะ ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะไม่ลงครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าถามถึงเรื่องแบตรถน่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับ เพราะว่ารถจอดนาน น่าจะ สองสาม ปีแล้วมั้ง แต่ก่อนจอดเจ้าของเก่าเขาบอกว่าสตาร์ทติดขับได้ปกตินะครับ อ่า สภาพโดยรวมประมาณนี้ ราคา สี่หมื่นห้าพัน ทุกคนว่าน่าซื้อไหมครับ ผมว่าน่าซื้อนะสภาพนี้ เจ้าของคนเก่าก็เป็นคนมีอายุหน่อยครับ ประมาณสัก หกสิบ บวก วัยเกษียณแล้วครับ ซื้อมาไม่มีเวลาขับ เขาบอกว่าซื้อมาประมาณ แปดเก้าหมื่น ครับ แปดหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็ค่าซ่อมค่าอะไรด้วยก็หมดไป เก้าหมื่น แต่นี้พี่วุฒิเขาซื้อได้ราคา สี่หมื่นห้าพัน ครับ ราคาไม่แพง ก็เอามาเก็บงานอีกนิดหน่อย ชอบตรงที่ว่าตรงท้ายเนี่ยเขาไม่มีสนิมเลยครับ สนิมมีแค่จุดเดียวเนาะเท่าที่ผมเห็นนะ แล้วก็ชอบของแถมด้วยได้ทีวีน้อย โอเคครับพี่เขากลับบ้านละก็เดี๋ยวเราไปติดตามผลกันวันนี้เรามาลองรถกันนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้ว
จริง
อ่าทีนี้จะเปลี่ยนกันขับแล้วครับ
โอ้ยยังมันไม่ชิน
<laughs> แต่คันเร่งแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลย
ชินมือ ไม่ชินมือเอาเกียร์สองเลยก็ได้เกียร์สองเลยเลย เฮ้ยมันบางมันไม่เห็นทางเลย
เออ ถือว่าขับไม่ยากครับทุกคน
เกียร์สามได้ก่อน
ไปแบบนิ่มๆเลย
สามได้ก่อน
ถือว่าโอเคครับรถคันนี้เครื่องดีมาก เครื่องดีจริงๆ
นั่นไงง่ายๆว่ะ มันไม่เห็นทางเลย
ถือว่าเสร็จภารกิจครับคันนี้สตาร์ทติดขับได้แล้วเครื่องดีมากครับขับนิ่มๆเลยได้มาราคา สี่หมื่นห้าพัน ไม่แพงครับราคานี้รถได้สภาพนี้เครื่องยังดีอยู่เลยครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ